สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ กับรายการหุ้นกระแสนะครับ ประจำวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ โดยหุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี Delta CRC BDMS True SCC PTTEP GULF PTTGC ADVANC INTUCH นะ ก็จะเป็นหุ้น Impact Gainer ห้า อันดับ แล้วก็ Impact Loser ห้า อันดับนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันที่ตัวเซตกันก่อนนะอ่ะเซตนะครับวันนี้ลบมานะ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ จุดในภาคเช้านะ หรือคิดเป็นลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นไปตามที่เราได้วิเคราะห์กันไว้นะสำหรับใครที่ได้ดูวิเคราะห์หุ้นนะอ่าสำหรับใครที่ได้ดูวิเคราะห์หุ้นก็จะเห็นว่าอ่ะเซ็ตมันมีสองแดงนะสองแดงวันนี้ก็มีโอกาสลงต่อนะตามที่เราได้คาดการไว้นะครับแนวรับสำคัญของเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะคือบริเวณตรงนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก็คือจุดนี้นั่นเองนะถ้าเราไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะหนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นว่าเฮ้ยใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเซ็ตเขาเป็นแนวโน้มขาลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแนวรับก็คือตรงนี้นั่นเองนะอ่ะสำหรับใครที่มีหุ้นนะสำหรับใครที่มีหุ้นที่เทรดสั้นนะครับเทรดสั้นเทรดภายในวันเทรดภายในสัปดาห์เงี้ยก็ใจเย็นมารอดูแถวแถว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสาม หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอืมแต่ถามว่าเป็นแนวโน้มขาลงหรือยังไม่ใช่นะยังไม่หลุด หนึ่งพันสี่ร้อยห้า เนี่ยก็ยังไม่เป็นแนวโน้มขาลงหรอกนะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่เป็น Impact Gainer กันบ้างนะตัวแรกนะก็คือเจ้าตัว Delta นะอ่าเรามาดู Delta กันแบบ Real Time นะ Delta เป็นแนวโน้มขาขึ้นแนวต้านที่ให้ไปก็คือบริเวณตรงนี้นะบริเวณเอ่อร้อยหกสิบนะร้อยหกสิบอ่าตรงนี้ก็จัดไปสวยๆนะยังถือต่อได้นะ Delta ยังถือต่อได้แท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่ไม่ใช่สิแท่งราคายังเป็นสีเขียวเออแอดมินไปดูตรงนี้นะอ่าไปดูเส้นสีแดงก็เลยพูดไปปากเร็วไปหน่อยนะก็ยังถือต่อได้นะก็ยังถือต่อได้แบบนี้ถือไปนะถือไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะเปลี่ยนสีเป็นสี แดงอ่ะคราวนี้แนวต้านถัดไปคืออยู่ตรงไหนสำหรับเจ้าตัวเดลต้านะ แนวต้านถัดไปคือนี่เลยนะ ร้อยแปดสิบ นะครับถ้าทะลุ ร้อยหกสิบไปได้แนวต้านถัดไปร้อยแปดสิบนะ โอเคตัวถัดมานะ ก็คือตัว CRC อ่าวันนี้ก็บวกขึ้นมานะ แต่ถามว่า เป็นแนวโน้ม ขา ขึ้นหรือยังคือยังนะตัว CRC เนี่ยอยู่ในแนววัดใจด้วยนะ เออแนววัดใจเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตรงนี้ตรงนี้ สามสิบบาทห้าสิบสตางค์เนี่ยถ้าหลุดเนี่ยไม่ค่อยดีนะ เออ CRC ถ้าหลุดตรงนี้สามสิบบาทห้าสิบสตางค์ไม่ค่อยดี อืมส่วนแนวต้านมีอยู่ที่บริเวณ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็คือ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้าแล้วก็สามสิบสี่บาทห้าสิบนะ ใครที่มีหุ้นนะใครที่มีหุ้นก็ stop loss ไว้ที่สามสิบบาทห้าสิบตังค์ ตัวถัดมา BDMS อ่า BDMS ถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมา จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแท่งราคายังเป็นสีแดงอยู่นะ ขอดู time frame หนึ่งชั่วโมง อืม ก็ยังนะ รอก่อนนะสำหรับเจ้าตัว BDMS รอดูแถวๆแนวรับ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ ยี่สิบหกบาท ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ใจเย็นยังไม่เปลี่ยนสีก็ยังไม่เอา ถัดมาตัว True อ่าตัว True เป็นไงบ้าง True อ่ะ True สองแดงละนะ True สองแดงละ หมายความว่ามีการขายทำกำไรนะ มีการขายทำกำไรนะ ตัวนี้ใครที่มีต้นทุนแถวแถว สิบเอ็ดบาทสิบสตางค์ สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ก็พิจารณา แบ่งขายทำกำไรบ้างนะสำหรับเจ้าตัว True นะ เออ ตัวนี้ก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ ขึ้นมาตั้งแต่ห้าบาทตรงนี้ โอ้โห ห้าบาทตอนมกราเนาะ ตอนนี้ก็ใครถือมานะ ถือมาตั้งแต่มกรานะจำๆเลยนะ ตอนนี้ก็ โอ้โห จะร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ ฮะ ถูกไหม ขึ้นมาตั้งแต่ตรงเนี้ย มาถึงตรงนี้นะครับ หมายความว่าก็มีการ แบ่งขายทำกำไรแหละนะ แท่งราคาเป็นสองแดงแบบนี้นะ แต่ถามว่า เป็นขาลงไหมไม่ได้เป็นขาลงนะ จนกว่ามันจะหลุดสิบบาทหกสิบสตางค์เนี่ย เนาะ ตัวนี้มีหุ้นก็ถือไปได้นะ ถ้ามีทุนดีๆนะ แต่ว่าทุนแถวๆสิบเอ็ดบาทสิบสตางค์สิบเอ็ดบาทห้าสิบก็ ขายทำกำไรบ้างนะครับ ตัวถัดมา ตัว เอส ซี ซี เอส ซี ซี มันเป็นขาลงนะ แต่ว่ามันเด้งใช่ไหมวันเนี้ย อืม เนี่ย เอส ซี ซี บวกมา ศูนย์จุด เจ็ดหก นะ แต่ว่าจากกราฟเป็นแนวโน้มอะไรฮะ แนวโน้มอะไรครับ ขาลง ถูกปะ เนี่ย โอ้โห ดูเนี่ย ไม่บอกก็รู้ว่าลงนะ เพราะฉะนั้น ก็ ใจเย็นๆนะ หุ้นขาลงอย่าพึ่งนะครับ รอดูที่แนวรับนะ แนวรับใกล้สุดก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ คือตรงนี้ อ่า ถ้าหลุดตรงนี้ไปนะ ถ้าหลุดตรงนี้ไปมีโอกาสไปไหน นี่เลยนะ ก็คือ ร้อยแปดสิบนะครับ ร้อยแปดสิบนะ แต่ว่า ถ้าใครจะเสี่ยงเบสนะ ใครจะเสี่ยงว่าเอ้ย แหม มันมีแนวรับเว้ย ขอเข้าไปก่อนก็ได้ มันก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าคุณอย่าลืม วาง stop loss นะ เออ บางคนบอก เฮ้ย โอ้โห เนี่ย มันลงมาเยอะแล้วเนี่ย จาก จาก จากเดิมเนี่ย โอ้โห ตั้งเท่าไหร่ใช่ปะ จากเดิม สี่ร้อย เจ็ดสิบสี่ ใครจะคิดอ่ะ ถูกป่ะ ใครจะคิดว่ามันจะลงมา หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่า ถูกไหมครับ แต่ว่าแนวโน้มมันบอกเรา บอกเราว่า อู้ ตั้งแต่หลุดตรงเนี้ย สามร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ว่าจะลงนะ ก็ลงมาเรื่อยๆ เห็นไหม ยังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวเป็นขาขึ้นใน time frame ใหญ่ๆเลย นั่นหมายความว่า รายใหญ่เขายังไม่ได้สนใจนะจ๊ะ เออ รายใหญ่เขายังไม่ได้สนใจเนอะ มีแต่รายย่อยนะครับ ที่ซัดกันอยู่เนี่ย เห็นไหม เนี่ยดูรายใหญ่เขายังไม่ได้มีสัญญาณการกลับตัวอะไรใน time frame มงเซมมันเนี่ย ยังไม่มีนะ เนี่ย ถ้าจะเป็นแนวรับของรายใหญ่เนี่ย คือตรงเนี้ย แถวแถวแปดสิบหกบาท หนึ่งร้อยบาท โซนเนี้ย เป็นแนวรับอะ ลงได้อีกร้อยหนึ่ง ลงได้อีกร้อยหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นนะครับ หุ้นขาลงก็ ย้ำกันนะ แต่ว่าก็แค่ แชร์นะ แต่คงห้าม พี่ๆไม่ได้ <laughs> คงห้ามพี่ๆไม่ได้นะ แต่ว่าก็นั่นแหละ เออ ขาลงใจเย็น ต่อราคาได้ต่อก่อนนะ โอเค ครบถ้วนนะครับ ห้าตัวสำหรับ Impact Gainer คราวนี้เรามาดู Impact Loser กันบ้างนะ ตัวแรก PTTEP PTTEP ก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงนะ แนวโน้มขาลงแบบแข็งแรง เออ อ่ะ คราวนี้ แนวต้านอยู่ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดบาท แนวรับ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์นะ เห็นไหม ใครที่เข้าไปตอนนี้ใช่ไหมโอ้ย สองเขียวแล้ว ซัดขึ้นไปปึ้ง เนี่ย ไม่กี่วันกลับมาจะเท่าเดิมละ จะเท่าทุนละ เห็นปะ เพราะว่าเราเทรดขาลงนะครับ เราถือแบบสบายใจไม่ได้ เราถือหุ้นแบบสบายใจไม่ได้ เพราะมันเป็นแนวโน้มขาลง นะ เพราะฉะนั้นคุณต้องเฝ้าตลอดนะ ไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย อ่ะ เราไปซื้อหุ้นในเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อยแล้วแบบ เฮ้ย มัน ลงมาจุดที่สนใจละ ใส่เข้าไป เออ ก็ดูดูกราฟด้วยก็ดีนะ ประกอบกันไปนะครับ ก็จะทำให้เรามีโอกาสเทรดแล้ว ได้ราคาที่ ดี มีจุดกลับตัว แล้วก็เป็นหุ้นพื้นฐานที่ดีเนี่ย ก็ถ้าประกอบกันก็จะเยี่ยมนะครับ นะ แต่ตอนนี้ อย่าพึ่งเด้อ อย่าพึ่งเด้อ PTTEP รอดูแถวๆหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ตัวถัดมานะ ตัวกราฟ อ่ะ ขึ้นมาเยอะขอย่อหน่อย อ่า กราฟนะ ขึ้นมาเยอะขอย่อหน่อย ก็เป็นไปตามที่เราได้อ่านกราฟไว้นะ ก็เป็นไปตามที่เราได้อ่านกราฟไว้ แล้วก็ ตอนนี้ขอดูซิว่าหลุดหรือยัง อ่ะ ยังไม่หลุดนะ เนี่ย เพราะมีแนวรับตรงนี้ แนวรับตรงนี้ก็คือ ยังไม่หลุดนะ ก็คือบริเวณ หกสิบสี่ บาทเนี่ย อ่า ราคาแมะอยู่ หกสิบสี่ พอดีเป๊ะเลย เป้งๆเลย นะ ก็ถ้าหลุดตรงนี้นะครับ ก็มารอแถวๆ ห้าสิบห้า ห้าสิบแปด นะ สำหรับใครที่รอจะซื้อกราฟนะ อืม มันต้องย่อลงมาเพื่อจะได้ไปต่อนั่นเองนะ สำหรับใครที่มีทุนดีๆ ก็ไม่ต้องขาย สี่สิบหก สี่สิบเก้า ถือป้ายนะ ถ้าไม่หลุด ห้าสิบห้า นะ ตัว สามสิบเจ็ด บาท สี่สิบ บาทเนี่ย โอ้โห ถือไปเลยนะ ถือไปเลยนะ แต่ว่าถ้ามีทุนแถวๆนี้ก็ พิจารณาแบ่งขายทำกำไรด้วยนะครับ อย่าให้ จากกำไรกลายเป็นขาดทุนนะ เหลือกำไรน้อยก็ยังดีกว่าไม่เหลือนะ เออ นะครับ PTTGC ตัวถัดมา อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงเหมือนกัน ขึ้นมาชด ชนแนวต้านนะ ขึ้นมาชนแนวต้านที่บริเวณ ยี่สิบเจ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์เนี่ย แล้วก็ไม่ผ่านแท็กราคาเปลี่ยนสีเลยวันนี้ อ่า ก็ดูไม่ค่อยดีนะ ดูไม่ค่อยดี แบบนี้มีโอกาสลงมาทดสอบแนวรับ อ่า เดี๋ยวผมให้แนวรับเพิ่มเติมไปอีกแนวหนึ่งคือแนว รับของตรงนี้ นะอ่ะก็คือบริเวณ ยี่สิบสามบาทเก้าสิบตังค์อ่า โซนนี้ ถ้ามันหลุดตรงนี้ก็นี่เลยนะ รับตรงนี้ก็คือ ยี่สิบสองบาทแปดสิบสตางค์ ตอนนี้ใจเย็นนะ พี ที จี ซี อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเข้าไปรับ ถัดมาตัว Advance อืม ขึ้นมาเยอะขอย่อหน่อย อ่า ขึ้นมาเยอะขอย่อหน่อยนะ แต่ว่าแท่งราคายังเป็นสีเขียวอยู่นะในภาคเช้า อ่า ก็มีการสู้กันระหว่างคนซื้อกับคนขายนะ ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ สองร้อยหกสิบเก้า นะ แนวต้านอยู่ที่ สามร้อย นะ แนวต้านอยู่ที่ สามร้อย สำหรับเจ้าตัว Advance แล้วก็ตัวสุดท้ายนะ InTouch อ่า InTouch เนี่ย โอ้โห กราฟไม่เหมือนกับ Advance นะ InTouch นี่หลุดแนวรับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าหลุดแบบนี้เราก็มารอ รอที่เส้นค่าเฉลี่ยนะ รอแถวนี้นะ รอแถวนี้ อ่า เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะ โซนนี้นะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ อ่า เอาต้านใกล้ๆหน่อย หนึ่งร้อยสี่บาทห้าสิบสตางค์นะ ประมาณนี้ แนวต้านนะ โอ้ ก็มีโอกาสย่อลงมานะ ใครที่อยากซื้อ InTouch ก็เป็นโอกาสเหมาะแล้วแหละ ที่จะได้เข้ารับนะ ก็รอดูแถวๆนี้มีการกลับตัวของแท่งราคาค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะอ่ะก็ครบถ้วนนะครับ ทั้ง สิบ ตัวนะ ห้า ตัวคือ Impact Gainer อีก ห้า ตัวคือ Impact Loser หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนเอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนภาคบ่ายนี้นะ ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าชอบก็กดติดตามเราด้วยนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ สวัสดีครับ